นะ
มันเหมือนกระต่ายเลยมันหาลูกมันอ่ะ
นี่ โอ้มันหาลูกมาเหรอ
มันหาลูก
ธันวาเอาลูกเขามาแน่นอนเลยอ่ะเราจับเขาได้นะเขาไม่ดุนะทุกคน ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่ลานนามินิซ
ไปอยากเล่นน้ำกับปลา
ู โอ้ยตอนนี้ทางเข้ามีแบบนี้ด้วยนะคะบ่อปลาคาร์ฟสวยมากเลยทุกคนนี่เขาปรับปรุงใหม่ด้วยนะรอบแรกเรามาเรายังไม่มีตรงนี้ใช่ไหมลูกมาเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันไปดูซิว่ามีอะไรบ้างนะคะไปเลย อุ้ยอันนี้เป็นโซนนกนะคะทุกคน จะมีนกแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปติดต่อค่าเข้าก่อนนะคะเนาะ นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่จุดซื้อบัตรนะคะนี่เราจะมาจ่ายค่าเข้าแล้วก็ซื้ออาหารให้น้องสัตว์นะคะนี่มันก็จะเป็นตะกร้าแบบนี้100 บาทนะคะทุกคน ไปพี่เกลได้บัตรแล้วนะเด็ก50 บาทเองนะทุกคนแล้วก็ผู้ใหญ่100 บาท ได้บัตรมาแล้วนะเดี๋ยวจะเข้าไปด้านในมีตัวนี้ด้วยอ่ะ <laughs> กระโดดใหญ่เลย อันนี้อะไรคะอันนี้อะไร
อีเห็น
อ๋ออีเห็น โอเคโอ้กลัวมันตื่นนะลูกโอเคค่ะโอเคค่ะ ไปเดี๋ยวเราเอาบัตรไปแลกอาหารกันลูกไป ใช่อุ้ยเต่าเต่าน้อยมีปลาด้วยไปเดี๋ยวเราไปแลกอาหารกัน ธันวานำคาบิบาร่ามาด้วยนะคาบิบาร่าเกาะแขนอยู่เนี่ย <laughs> เฮ้ยธันวาดูดิสิเฮ้ย น้องแพะน้องแพะเฮ้ยทุกคนเราเจอนี่อีกัวน่า น้องหลับอยู่นะคะ โอ้ น้องหลับอยู่ตัวนี้คือตัวอะไรอ่ะ Prairie dog นี่หลับแบบว่า สบายใจมากเลยไปตอนนี้เราจะไปตามหาอะไรคะธันวา
ปิบาร่า
คาปิบาร่าโอเคเลย แทนแทนแทน เจอหรือยังเจอหรือยังเฮ้ยเราเจออะไรคะเราเจอลิงกระรอกเหรอโอ้ น่ารัก ตาเอ๋สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ดูดิ เขารออาหารหรือเปล่าเขารออาหารเราหรือเปล่า
เขากินอะไรอ่ะ
เขากินอะไรไม่รู้อ่ะ เดินทางกันต่อแต่ว่ามีสัตว์เยอะมากๆเลยนะเราอาจจะถ่ายไม่ทั่วนะคะเพราะว่าค่อนข้างที่จะเยอะ แล้วก็จะมีนี่ อ๋อห้องพักนักแสดงอ๋อเขาจะเอานกพวกนี้ไปแสดงด้วยนะทุกคน โอ้สวัสดี
ฮัลโหล
ฮัลโหล ฮัลโหล <laughs> ค่ะป่ะ
ไหนคะปิบาร่า
เราจะตามหาคาบิบาร่ากันอีกแล้ว
ลิง
ไปค่ะพี่เกลตอนนี้เรายังตามหาคาบิบาร่าไม่เจอใช่ไหมลูก
ใช่
โอเค ธันวาก็เอาคาบิบาร่ามาติดแขนด้วยขอเปิดเพลงให้ฟังหน่อยสิเปิดเพลงให้ฟังได้ไหม
เมมมันจะเต็มไหม
หรือว่ามันหมดแบต หรือเปล่า อ๋อหาไม่เจอหาปุ่มเปิดไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะไปกันต่อโอ้โหมีม้าด้วยนะเราขี่ม้าได้ด้วยนะถ้าเรากล้านะ
ไม่เมมมันเต็ม ไหนอ่ะ
นี่
ใช่
ขี่ม้าม้าแคระ150 บาทม้ากลาง200แล้วก็ม้าใหญ่250นะคะทุกคน
รีโมทกันว่าทำอะไรอ่ะ
เขาเอาไว้ให้คนที่จะขี่ม้าไปลูกปะ ธันวาน่าจะยังไม่ขี่หรอกเนาะ หนูตัวเล็กอยู่ นี่ทุกคนตอนนี้เราอยู่กับน้องอะไรคะ อันนี้ชื่อนกอะไรคะ
เป็นน้องเหยี่ยวเหยี่ยวแฮร์ริสครับ
อ๋อเหยี่ยว
เหยี่ยวแฮร์ริสน้องชื่อตะหลิวครับ
น้องชื่อตาหลิว
น้องคงเป็นอย่างนั้น
อันนั้นเป็นนกเค้าแมวครับเค้าแมว
<laughs>
white face
อ๋อนกคาเมล
เวลาจับหนูต้องไปอยู่ด้านหลังนะลูก
อ๋อหนูจะอยู่ด้านหลังลูก อยู่ด้านหลังมัน
โอเค
อุ้ยอุ้ยมีกระดิ่งด้วย
อ่ะไป โอเคแล้วหนูอยู่ด้านหลัง
เนี่ยแล้วลูบอย่างนี้ลูก
ไปใหม่ได้ไม่เป็นไร ไม่ต้องกลัว
มากับพี่เลยมากับพี่เลยมา
มากับพี่ไป
อุ้ยมันดัง
จับอย่างนี้เลย
จับเลยลูกลูบๆ
เบาๆนะลูกเราไม่กดเขานะเราแค่กด
เบาๆ เออ
มากลัว
<laughs> นี่นะคะ เนื่องจากว่าเราตามหาไม่เจอนะคะ พี่ๆเขาก็มาชี้ทางให้เรา <laughs> มันกว้างใช่ไหมพี่เกล มันกว้างมากเลยค่ะทุกคน
ใช่ คาปิบาร่า
ไป
อันนี้ไม่ใช่
อันนี้ไม่ใช่เฮ้ย อันนี้
อันนี้นาคย่า
อ๋อ อันนี้นาคหญ้า นี่ตัวนาคกันทุกคนจะเป็นแบบนี้นะคะ
อุ้ย
อุ้ยน่ารักเหมือนกันนะ คล้ายๆคาปิบาร่าเลยทุกคน แต่ขนเขาจะเป็นอีกแบบนึง ไปกันต่อ
นี่คาปิบาร่า
เจอแล้วเหรอ นะ โอ้โห ไป
เข้าในกรงได้ครับ
เข้าได้ เข้าได้
เอาหญ้าให้น้องได้ครับ
ไป นี่ทุกคน เราไปซื้อหญ้ามานะคะ เราจะไปป้อนน้องคาปิบาร่ากัน ไปกันค่ะ มาแล้ว โอ้โห ใกล้ชิดมาก มาครับแมวหญ้ามาให้แล้วดู
อันนี้มันจับได้ไหมอ่ะ
แม่
<laughs> มาเร็วอ่ะ
จับได้ด้วย
จับได้แล้ว มันหาลูกมันอ่ะ
โอ้มันหาลูกมาเหรอ
มันหาลูก
ฉันมาเอาลูกเขามาแน่นอนเลยอ่ะ ใช่ไหม
คืนเขาไหม
นี่ เอาคืนเขาไหมลูก เอาคืนไหม โอ้ยดูซีน้องน่ารักอ่ะ คือแบบ
ทำไมมันมีอันนี้ด้วยอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
จมูกเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
อันนี้มันก็ไม่มีอันนี้มันไม่มีนะพี่คะตรงนี้คืออะไรเหรอคะ
ถามพี่เขาสิว่าคืออะไร อ๋อ ต่อมกลิ่นนะทุกคน เราจับเขาได้นะเขาไม่ดุนะทุกคน ดูดีการเคี้ยวอ่ะ ไปป้อนตรงนู้นด้วยลูกกรงนู้นรออยู่
ไปเลยนี่มานี่ เอาของไม่กิน
อ่ะถือ
นี่เอาไป
นี่ทุกคนดูฟันน้อง คาปิบาร่า
เฮ้ยฟังหน้ามันเนาะ
คาปิบาร่า คาปิบาร่า คาปิบาร่าโอ้ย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 
เอ้ย
อุ้ยแข็งแรงมาก โอ้โหดึงไปแล้ว เราต้อง อุ้ยฟันเขาใหญ่มากเลยทุกคน
ทำไมปากมันเป็นอย่างนี้
ไป อุ้ยเขา
แม่ดูปากไอ้ตัวนู้นอะ
ใช่ ไหน อ๋อ ตัวนู้นนกกันทุกคนเห็นไหม ซูมเข้าไป อร่อยไหมคะ โอ้โห
คาปิบาร่า
นี่
กินไหม กินไหมกินไหมอ่ะมิลลี่ถ่ายรูป
กินไหม
<laughs>
เขากินอยู่แล้วลูก
มิลลี่ถ่ายรูป หนึ่ง
ให้สองตัวนี้ด้วยลูก เขารออยู่ เออ ระวังเขาดึงนะ ระวังเขาดึงธันวานะ หรือพี่เกลลี่ไปไหนละ
อยู่นี่
พี่เกลลี่ถ่ายรูปเหรอ
ใช่
ไป
เป็นแผนกถ่ายรูปให้น้อง
อ๋อ กินแล้ว กินแล้ว ผักบุ้งอร่อยจังเลยพี่เกล
ฮะ
ไปค่ะเราจะไปหาน้องแพะใช่หรือเปล่าน้องแพะนะคะ
ได้ค่ะน้องเป็น mini pygmy ค่ะเข้าได้
อ่ะไม่เรียนตรงนี้
เร็วเร็วเข้าไปเลยหนูเข้าไปเลยลูก
น้องกินได้ทุกอย่างเลยค่ะป้อนน้องได้หมดเลย
แครอทไปอันยาวๆ
<laughs> เดี๋ยวเรารีบเข้าไปก่อน
เดี๋ยวน้องจะกระโดดเกาะนิดนึงนะคะลูก
โอ้ยลุงทันมาลุงทันมาเฮ้ย
ขึ้นมาเดี๋ยวนี้นะ
อุ้ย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  อุ้ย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  มันแย่งอาหารกันมันแย่งอาหารกันนะทุกคนทำไมหยิบไปทำไมหยิบไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวแม่เอาให้เดี๋ยวแม่เอาให้ ทำมาเร็วเอาทำมา
กินกิน น่ารักมาก
น่ารักไหมพี่เกล
น่ารัก
มาตอนนี้กำลังป้อนอาหารเต่าอยู่นะคะ
จับกระดองน้องได้นะคะแต่ระวังหัวน้องนะ
จับกระดองได้ด้วย
แข็ง
นี่จับได้
จริงจับไหม
มาจะโดนลุมแล้วตอนนี้ แม่
ทันมาทันมาทันมาโดนนิ้วหายนะลูกไปเอาเร็วออกมาดีกว่า
เอากระต่ายตาหาย
ทันมาใส่รองเท้าสีเขียวนะทุกคน
นี่เดี๋ยวอะไรหาย
มาเร็ว
ไป
ออกมาเร็ว
เร็ว
พี่แก้วพี่แก้ว
รองเท้าสีเขียวลูก
รองเท้าสีเขียวใช่ไหมลูกน้องนึกว่าผักไงไปเดี๋ยวเราไปกันต่อ ถือไว้ถือไว้
ใส่รองเท้าอย่างเดียวเลย